สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับ นายสวัสดีครับยัง สวัสดีครับอ่ะ <laughs> นี่ นายทำอะไรมันนี่ เล่นกับมันนี่ปะ
จะเอามือไปกิน
<laughs> จะเอามือนายไปกิน มันนี่จะเอามือนายไปกินบ่ อู้
นี่ทำไมหลายใจเยอะแท้
ฮะ
นี่ทำไมหลายใจ
อะไรนะ
นี่ทำไม
เออ ปัดฝุ่นให้น้อง เอ้ย
อย่าไปเล่นขี้ช้างเลย ตัวนี้อย่าไปเล่นขี้ช้างเลย โอ้ จะปัดขี้ช้างให้
<laughs> เอามันนี่ไปเล่นขี้ช้างมาไหน
ครับ
โอ้ เปื้อนบ่
เปื้อนเลย
เออ นี่แหละครับควาญ <laughs> อยู่ให้ควาญน้อยปัดอย่างดีนะครับ ดูครับ <laughs> นายบอกกับมันนี่ว่าไงนะ บอกมันนี่ว่าไงนะ อย่าไปเล่นอะไรนะ
มันนี่อย่าไปเล่นขี้ช้าง อย่าให้มันนี่เล่นขี้ช้างเลย อย่าไป
<laughs> เดี๋ยวน้องจะแย่งละ นายใส่อะไรมา
ใส่เดี่ยว
เฮ้ย ไม่ใช่ของปู่ป่ะ
ไม่รู้มันไม่รู้อะไรอะไรกิน
อ๋อ
โอ้ยกินบ่ ไม่รู้หิวโอ้ยจะบ่
เออ เอาอ้อยให้แม่โบดู
ใครล่ะ ลูกใคร
ใคร
ตะกุ้ง
ฮะ
ใครล่ะ
ไม่รู้จัก
ตะกุ้ง
ตะกุ้งบอ ใช่เหรอ
ใช่
อันนายรู้จักเขาได้ไง นี่
ที่ร้ายใจเขา
นี่
โบแล้ว โบเบ
โบเบแล้วเนาะ
ใช่ผมได้เด้อ ทีหลังที่บอกที่ก็บอกเด้อ
<laughs> อันไหนมาเปิดประตูให้มันนี่ออกเลย อันนี้จะออกได้
อันนี้จะออกไม่ได้
ออกไม่ได้บ่ นายปิดประตูไว้แล้วบ่
ปิดแล้ว
อ๋อ
ปิดแล้ว
ปิดแล้วใช่ไหม
ปิดแล้ว
อ๋อ
กอดกอด
เออกอดกันดิ
กอด
เออ
กอด
เออกอด
โอ้ยอยากกินหัว
อันไหนบอกให้น้องกอด เอ้ยไม่ได้ให้น้องกินหัวอ่ะกอดกันกอดกัน เอออ่ะกอดกัน เอ๊ะนั่นเห็นไหมน้องกอดแล้วเห็นไหม
กอดแล้ว
น้องหอมด้วย อุ้ยมันนี่จะกินอะไรปะ
จะกิน
ดูดูอะไรเปื้อนอะไรเปื้อนอะไรนี่ดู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 มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะหนู มันดำพันอะไรกว่านี้
เอาเดี๋ยวปัดฝุ่นให้น้องแล้ว นี่
จะไปเดินที่ทางเลยทีหลังจะไปเดินที่ทางโอ๊ยจะปัดที่ทางให้ เย้จะปัดที่ทางให้ โอ้ยากก็ยาก นี่ ประมาณนี้ค่ะ จะปัดทุนให้
บอกน้องอย่าดื้อ
อย่าดื้อ
อย่าดื้อเด้อ
เอ้ยตกใจหมด
ตกใจหมดเลยเนาะ
ตกใจหมดเลย
นี่น้องนี่น้องทำ น้องจะออกมาเล่นกับนาย
น้องจะออกมาเล่นนะ
เออดูดูเดินไปแกะจะเปิดประตูแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้ว เดี๋ยวก็เถปิดแล้ว ปิดแล้วเองออกไม่ได้เลยปิดแล้วเว้ยมึงดิ คุณโกรธหัว
มันนี่ก่อนหัวนายปะ
นี่โกรธหัวนาย โกรธ
เด็กคนนี้ พอผมมาอยู่มุมนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ เด็กขี้อ้อนเฮ้ย เฮ้ย ไหน ใครขี้อ้อน ใครขี้อ้อน ฮะ เอ๊ะ อากาศวันนี้นะครับค่อนข้างดีครับ มาอ้อนแต่เช้าเลยนะเนี่ย มีเด็กขี้เซา หนึ่งเชือก หลับปุ๋ยเลยนะครับ ยายไส้ถอยไปหาหลานทำไมยาย หืม หลับปุ๋ยเลยนะครับ นี่หางไง ดึงกันกับป้าทับทิม หางหายหมดนะครับหยอกกัน หางสวยๆนะครับ ต้องรอให้ขึ้นใหม่ครับจะได้ดูแลดีๆนะครับผม ห่วงหลานเลยดึงหางกันนะครับ ห่วงมากมี แต่มากมีก็นอนหลับสบายใจนะครับ เฮ้ยเด็กคนนี้ ทำไมได้ดินก้อนใหญ่จัง ใครไปเขี่ยดินมาจากไหน เฮ้ย หนูหรือแม่เขี่ย หนูหรือแม่โกย ใครโกยดินขึ้นมา มันเป็นแม่แน่นอนใช่ไหมโบ เอ๊ะ หนูเปล่านะ หนูไม่ได้ทำ หนูไม่เกี่ยวนะพ่อ สงสัยพี่มั่งมีมั่งทำ พี่มั่งมีได้ยินบ่น ถึงก็ตื่นเลยอ้าวใครบ่นหนูหนูเปล่านะหนูไม่เกี่ยวหนูอยู่คนละที่เลย แต่อันนี้หลักฐานอยู่ค่ะ ค่าหนังค่าเขา มีหลักฐานใครเป็นคนทำ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเร็ว ยอมรับมาซะโดยดี แม่บอกว่าฉันเอง ลูกฉันไม่เกี่ยว แต่เป็นคนทำ เดี๋ยวผม
นะ
อย่าหยอกกัน
ไม่ได้หยอกกันนะ
ครับ ครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมมีคนเก่ง